สร้าง ผู้จัด ผู้กำกับ ศิลปิน นักแสดง และทุกทุกท่าน ที่ได้มาร่วม ในการสักการะ บวงสรวง ต่อเทพเทวดา ในวันนี้ถ้วนทุกท่านนั้น ขอน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายเครื่องสักการะ ต่อเทพยดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคนนะครับ รับบทปราบครับ
โอมนะครับ รับบทไทยครับ
นี่ก็เป็นวัน
บวงสรวง
วันแรกฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ติดตามซีรีส์ของเราด้วย The theory series
ทฤษฎีรักครับผมฝากติดตามด้วยฮะ
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย